สวัสดีครับวันนี้สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้านนะครับเวอร์ชันสอง นะครับวันนี้จะมาแนะนำในการ ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับสี่จังหวะนะครับของ Honda นะครับตัวนี้ ตัวนี้ของผมใช้มา แปด ปีนะครับแปด ปีแล้วนะครับเปลี่ยนลูกสูบไปชุดหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วก็ แล้วก็ดูแลช่วงนั้น ช่วงนั้นไม่ค่อยได้ดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเท่าที่ควรนะครับเนี่ยก็ ตั้งแต่วันนั้นมาก็ เริ่มเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตลอดนะครับ น้ำมันเครื่องเติมอยู่ประมาณหนึ่งร้อยซีซีนะครับ อ่าประมาณ การตัดเนี่ยสองครั้งสามครั้งก็ เปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นของแท้เลยนะครับเนี่ยหัวหิ้วแบบนี้นะครับ นะครับตัวนี้ของแท้นะครับเนี่ยฮะตัวนี้ของแท้ทนมากนะครับ นี่หัวตัดนี่ ผมตัดไม้ตัดอะไรเนี่ยแล้วก็สำคัญนะความสำคัญของใบมีดนะครับก็ต้องควรที่จะรับ รับ อย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ผมใช้ใบสิบสี่นะครับใบสิบสี่ดีที่สุดแล้วครับ ผมเคยใช้ใบสิบหกนะครับมันกว้างไป ใบความยาวสิบหกนิ้วนะครับ มันหนักเครื่องเวลา เวลาคมมันไม่คมเนี่ยมันจะดึงเครื่องนะครับทำให้ไม่มีกำลังฉุดนะครับ ตัวนี้ที่ใช้มาสิบสองก็สั้นไปนะครับหน้างาน ได้ได้ช้านะครับแต่สิบหกนี่ถ้าคมคมเปลี่ยนแล้วก็ได้งานเร็วครับ ได้งานเร็วมากนะครับตัวนี้ อ่าทีนี้ตัวนี้บางครับใบบางซื้อมาจากอโศกนะครับ อ่านี่ครับบางนะครับ สามารถตีตีดัดได้นะครับ ดัดคืนรูปได้นะครับ รับทุกครั้งนะครับรับทุกครั้ง แล้วอัดจารบีนะครับสม่ำเสมอนะครับผมอัดจารบีแล้วก็ทำความสะอาดล้างนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับก็เลย มาตัดหญ้าในทรงพุ่มนะครับเพราะว่า เดี๋ยวถ้ามีความชื้นมากนะครับมันจะเป็นโรค คอดินนะครับเป็นเป็นมันจะเน่าคอดินนะครับมันจะเน่าตรงบริเวณคอเนี่ย ผมก็เลยต้องไล่ไล่ตัดวันนี้ฝนตกติดต่อกันมา เกือบเป็นอาทิตย์แล้วครับเป็น ก็เลยต้องมาไล่เก็บ รอบโคนให้ให้ให้ ให้สะอาดให้แห้งอย่ามีความชื้นนะครับเพราะว่าฝนตกมามันจะอมหญ้ามันจะอมน้ำแล้วก็มันก็จะ จะจะ มีความจะเย็นนะแล้วก็มันก็จะ ทำให้ เกิดโรคได้นะครับ ต้องมาไล่ตัดนะครับแต่ว่าก็ติดฝนวันนี้ อุปกรณ์ สิ่งสำคัญนะครับวันนี้จะมาแนะนำเรื่องความปลอดภัยนะครับ อุปกรณ์นะครับก็คือนี่ฮะ มีอะไรมั่งครับมีแว่นตานะครับนี่มีแว่นตานะครับแว่นตาเป็นแบบ สีสีใสนิดนึงนะครับ กรองแสงนิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับหนึ่งแว่นตานะครับแล้วก็บูทนะครับโทษนะโทษนะครับนี่รองเท้าบูทนะครับ รองเท้าบูทก็เอาแบบหนาๆนิดนึงนะครับเผื่อ หินกระเด็นกระดอนมาใส่ตัวมันก็จะไม่ไม่เจ็บนะครับ โอกาสที่จะกระเด็นมา มีสูงนะครับแล้วก็นี่ฮะ สายสะพายก็มีปกติอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าให้ดีก็ให้รองบ่านิดนึงนะครับ รองบ่านะครับแล้วก็นี่ฮะ เอี้ยม เอี้ยมกันเศษนะครับเอี้ยมเอี้ยมตัวนี้ เอี้ยมกันเศษเศษกระเด็นเข้ามันก็จะเดินโดนเอี้ยมก่อนจะไม่โดนเสื้อผ้านะครับโทษทีนี่ฮะ มันจะโดนเอี้ยมก่อนนะครับ ก็ผมใช้มานานแล้วนะ นี่ฮะ เนี่ยก็ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้เอี้ยมแล้วก็มัดให้เรียบร้อยนะครับอย่าอีรุงตุงนัง <laughs> แล้วก็ถุงมือนะครับ นี่ครับถุงมือที่โผล่นิ้วนะครับที่โผล่นิ้วออกมานี่ เพราะว่า กันแดดกันอะไรนะฮะหลังมือแต่นิ้วมือก็ ถ้ามันล็อกแน่นมากมันก็จะเป็นตะคริวนะครับ อ่าก็ เทคนิควิธีการตัดนะครับตรงที่เป็นเสา ท่อแป๊บนะครับแล้วก็ ลูบลูบตรงต้นไม้เนี่ยนะครับต้นตรงต้นนะครับ ก็พยายามเบาเครื่องนะครับเบาเครื่องแล้วก็แตะเบาๆนะครับสโลว์ แล้วค่อยๆลากครับลากลากลากเข้ามานะครับ แป๊บเหมือนกันนะครับค่อยๆเบาเครื่องนะครับเบาเครื่องแล้วก็ ยังไงหญ้ามันขาดอยู่แล้วครับแต่เหลือ แล้วก็ประคองประคองให้มันแคบ แผ่วๆนะครับวนรอบ แล้วก็ลากจากตรงนี้มาลากครับลากค่อยๆลาก หญ้ามันจะขาดหายไปนะครับเหมือนกันท่อทุกท่อนะครับ ที่ผมทำมาจะค่อนข้างจะสะอาดนะครับเพราะว่า ถ้าทำในคราวเดียวนะครับมันก็จะสะอาดสะอ้านนะครับ ก็ประมาณ สิบวันนะครับหญ้าก็จะขึ้นแล้ว เราก็มา ถึงวงรอบนี้แล้วก็ตรงลานกว้างนี้เราก็ตัดใช้รถตัดเอา ตรงทรงพุ่มเนี่ยก็ยังใช้ เครื่องตัวนี้เหวี่ยงอยู่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอ ฝากด้วยนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับ เร่งและดูจังหวะด้วยนะครับเพราะว่า อันตรายนะครับ ใบมีดคมมาก นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้กับ เครื่องตัดหญ้านะครับ Honda เดี๋ยวจะถ่ายดูว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทำยังไงนะครับเช็คแบบไหนใส่แบบไหนนะครับ อ่าสำหรับวันนี้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ สุชาติสวนพูลเพชรขอบคุณมากครับสวัสดีครับ